ข้อ สิบสี่ ค่ะ เป็นการคำนวณนะฮะ พันธุศาสตร์ประชากร นะฮะ โดยใช้นะคะสมดุลของ Hardy-Weinberg ในข้อสอบสทศนะคะ เจอทุกปีค่ะ เจอแทบทุกปีเลยคำนวณสมดุล Hardy-Weinberg เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กยุคเก่าเนี่ยจะคำนวณเป็น แต่ว่าพอเป็นข้อสอบสสวทเนี่ยปีนี้เพิ่งโผล่มา Hardy-Weinberg เนาะนะฮะ อ่ะเรามาดูนะฮะ แต่โจทย์ข้อนี้นะ ข้อสอบเหมือนช่วยอ่ะ อืม ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น ถูกไหมนะฮะ อ่ะ ก่อนที่จะไปถึงโจทย์เนาะ เรามาดูด้านล่างนิดนึงนะฮะ ด้านล่างเนี่ย พี่สรุปในส่วนของสมการ Hardy-Weinberg มาให้เนาะนะฮะ Hardy-Weinberg บอกว่าความถี่อัลลีลเด่น แทนด้วย P ความถี่อัลลีลด้อยแทนด้วย Q เมื่อเอาความถี่อัลลีลเด่นก็คือ P มาบวกความถี่อัลลีลด้อยก็คือ Q จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ นี่คือสิ่งที่ Hardy บอก ถูกไหมฮะ ถ้าเกิดวันหนึ่งนะคะเราอยากหาความถี่ของจีโนไทป์เราก็เอาสมการ P บวก Q เท่ากับหนึ่งมายกกำลังสอง ก็จะกลายเป็น P บวก Q ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งเราก็จะได้เป็นค่าความถี่จีโนไทป์เกิดขึ้น พอเอาไปแยกตัวประกอบก็ได้เป็น P กำลังสองบวก สอง พี คิว บวก Q กำลังสองเท่ากับหนึ่ง พอเราแทนค่านะคะเข้าไปในสมการกำลังสองสมบูรณ์ P มันคือความถี่ของอัลลีลเด่นในโจทย์เนี่ยนะคะเขากำหนดให้เป็น Y ใหญ่ Q ก็คือความถี่ของอัลลีลด้อยในโจทย์กำหนดให้เป็น Y เล็ก เพราะฉะนั้น Y กำลังอ่า P กำลังสองก็คือ Y ใหญ่ Y อะไรอะ Y ใหญ่ Y ใหญ่ ก็คือความถี่ของ homozygous dominant บวก สอง Y ใหญ่ Y เล็ก ก็คือความถี่ของ heterozygous แล้วก็บวก Y เล็ก Y เล็ก ก็คือความถี่ของ homozygous recessive เท่ากับหนึ่ง เห็นไหมแทนค่าได้แล้วค่ะ คราวนี้โจทย์ถามอะไรเนี่ย โจทย์บอกว่าการสำรวจถั่วลันเตาบนเกาะแห่งหนึ่งค่ะพบต้นถั่วลันเตา ห้าพัน ต้น มีเป็นต้นเมล็ดกลมเนี่ย สี่พันสี่ร้อย ต้น ซึ่งเมล็ดกลมเนี่ยมันคือ Y ใหญ่ Y ใหญ่กับ Y ใหญ่ Y เล็ก นะฮะพบเมล็ดขรุขระหกร้อย ต้น โดยประชากรนี้มีความถี่จีโนไทป์ควบคุมเมล็ดแบบ heterozygous ศูนย์จุดสามหก โอ้ โจทย์ก็ดีดี ถูกไหม ให้ไปอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดแล้วถูกไหมกำหนดให้อัลลีล Y ใหญ่ควบคุมลักษณะเมล็ดกลมอัลลีล Y เล็กนะคะควบคุมเม็ดขรุขระ โดยเป็นลักษณะทางพันธุกรรมแบบเด่นสมบูรณ์และประชากรถั่วลันเตานี้อยู่ในสมดุลของ Hardy-Weinberg โจทย์ถามว่าข้อใดไปนี้ถูกต้องใช่หรือไม่ ข้อ สิบสี่จุดหนึ่ง ค่ะความถี่ของอัลลีล Y ใหญ่เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ไอ้ ศูนย์จุดห้าสอง โทษทีนะคราวนี้เราจะคำนวณยังไงล่ะถูกไหมเนี่ยโจทย์เนี่ยเขาให้มาชัดเจนแล้ว ตอนนี้เราได้ความถี่ของ Y ใหญ่ Y เล็กนะฮะความถี่ของ Y ใหญ่ Y เล็กเนาะก็คือ ศูนย์จุดสามหก ถูกไหมคะ ความถี่ Y เล็ก Y เล็กหาได้ไหมหาได้ค่ะ คุณก็เอา หกร้อย หารด้วย ห้าพัน ก็คือจำนวนต้นถั่วลันเตาทั้งหมด คุณก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นี่คือความถี่ของ Y เล็ก Y เล็ก เห็นไหมคะ จากนั้นคุณหาความถี่ Y ใหญ่ Y ใหญ่ได้ไหม ก็ได้ค่ะ เรารู้อยู่แล้ว ตอนนี้ความถี่ของ Y ใหญ่ Y เล็กอ่ะ ก็คือ heterozygous เท่ากับ ศูนย์จุดสามหก ความถี่ของ Y เล็ก Y เล็ก เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็เหลือแค่ความถี่ Y ใหญ่ Y ใหญ่ เราก็เอาเข้ามาเอาเข้าสมการนี้ค่ะ Y ใหญ่ Y ใหญ่ บวก ศูนย์จุดสามหก บวก ศูนย์จุดหนึ่งสอง เท่ากับ หนึ่ง หมายความว่าความถี่นะคะของจีโนไทป์ที่เป็น homozygous dominant เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสอง ถ้าเกิดคุณอยากได้ความถี่ของ allele Y ใหญ่ คุณก็แค่เอา ศูนย์จุดห้าสอง ตั้ง แล้วก็ไปถอด square root เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ข้อหนึ่งถามว่าความถี่ของ allele Y เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสอง ผิดค่ะ เพราะ ศูนย์จุดห้าสอง คือความถี่ของ homozygous dominant หรือเป็นความถี่ของจีโนไทป์ที่เป็น Y ใหญ่ไปใหญ่ สิบสี่จุดสอง ถั่วลันเตาที่มีจีโนไทป์แบบ homozygous dominant มีจำนวน แปดร้อย ต้นจริงไหม หาไงคะ เราได้ความถี่ของ Y ใหญ่ Y ใหญ่เนาะก็คือ ศูนย์จุดห้าสอง เราก็ไปคูณ ห้าพัน ก็ดี ถูกปะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ สองพัน ตึ๊ดๆๆ สองพันหกร้อย ปะ หมายความว่าจะเป็นเมล็ดกลมที่เป็น homozygous dominant อยู่ที่ สองพันหกร้อย ต้น เพราะนั้นข้อนี้ไม่ใช่ ถ้าต่อมาต้นถั่วลันเตาที่มีเมล็ดขรุขระมีการติดโรคระบาด และมีจำนวนลดลงมาก ความถี่ของ Y ใหญ่ Y ใหญ่จะมีมากกว่า ศูนย์จุดห้าสอง ถูกต้องแล้วค่ะ ไม่ต้องคำนวณเลยค่ะ คิดได้เลย เพราะว่าอะไร พอต้นที่มันเป็นลักษณะด้อยมันตายลง ถูกไหมคะ มันก็เหลือแต่ต้นลักษณะเด่น เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ความถี่ของ Y ใหญ่ Y ใหญ่มันเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว โอเคป่ะนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนาะ ตอบไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ โอเคไหม ไม่ยากนะคะ คุณแค่เข้าใจตัวแปรของสมการ Hardy-Weinberg ถูกไหมนะคะ ถ้าเกิดเป็น L ถ้าเกิดคุณมีความถี่ allele คุณอยากหาความถี่จีโนไทป์ คุณแค่ก็แค่เอาความถี่ allele ยกกำลังสอง ถ้าเกิดคุณมีความถี่จีโนไทป์ คุณอยากหาความถี่ allele คุณก็แค่เอาความถี่จีโนไทป์ไปถอด square root เนี่ยมันมีอยู่สองอย่างเนี่ย อ่ะ mark ไว้นิดนึงก็ได้ เผื่อลืมนะ มีความถี่อัลลีลเอาไปยกกำลังสอง จะได้ความถี่จีโนไทป์ ในขณะเดียวกันมีความถี่จีโนไทป์เอาไปถอด square root สองนะเราก็จะได้เป็นความถี่อัลลีลอ่ะเนี่ยนะฮะมีความถี่อัลลีลไปยกกำลังสองจะได้ความถี่จีโนไทป์ถ้ามีความถี่จีโนไทป์อยากได้ความถี่อัลลีลก็ถอด square root สองโอเคเนาะนะคะเคลียร์เนาะนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนาะนะคะเป็นตัวอย่างโจทย์ของสมดุลฮาร์ดี้ไวเบิร์ก